เจอกันนานมากแล้วนะวันนี้นะคะก็เลยมารวมตัวกันนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ออกกำลังกายแทบจะเรียกว่าอีกนิดจะท่ามกลางสายฝนแล้วนะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจกับเราสักเท่าไหร่แต่ว่า
บรรยากาศดีดีนะ บอกว่านอนน่าจะเหมาะกว่า
ใจเราสู้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใจเราสู้
ได้วัน
ฝนก็สู้เราไม่ได้
ใช่ค่ะ วันนี้ก็พิกัดนะคะอยู่ที่สโมสรบ้านแอลนั่นเองนะคะ
โอเคนะคะ
เดี๋ยวเราจะรีบไปออกกำลังกายนะคะ วันนี้เป็นท่าอะไรคะพี่ดา
วันนี้เป็นท่าออกกำลังกายง่ายๆ cardio สไตล์รุ่นใหญ่ไม่บอกก็รู้บอกกี่ครั้งก็40บวกอะไรอย่างงี้นะ
ได้ค่ะลืมแนะนำตัวเลยโค้ชแอลนะคะ จากเพจ Sexy Fit by Elle ค่ะ
โอเคโค้ชดานะคะจากเพจฟิตกับดาค่ะ
ให้เธอตั้งหลักก่อน
โค้
<laughs>
ชปอยนะคะ จากเพจ Still Healthy หุ่นดีไปกับปอยค่ะ
ได้ค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็น
โอเค
feel แบบว่า40 บวกนะคะ ออกกำลังกายที่บ้านง่าย
อ่าฮะ
ๆเลยนะคะท่าพวกนี้เป็นท่าที่สามารถทำได้ที่บ้านพื้นที่ไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนบ้านจะชวนมาทำแบบนี้ก็ได้นะคะ
จะดีเหรอ
ดีค่ะ เพราะว่าจะได้ออกกำลังกายกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่
เราจะหุ่นดีไปด้วยกัน
เพราะว่าออกคนเดียวมันเหงาก็มาออกกับพวกเราก็ได้นะคะ
<laughs> อ่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันเลยดีกว่านะคะ
ได้เลยค่ะโอเค
โอเคค่ะ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราเริ่มง่ายกันเลยนะคะเป็นท่ากระโดดตบ jump jack นี่แหละนะคะคิดถึงครูพละก็นึกถึงต่อท่านี้นะ
กระโดดด้วยไหมหรือว่าแค่
ไม่แบบนี้ค่ะแล้วแต่ตามสะดวกนะคะใครจะกระโดดแบบนี้ก็ได้นะคะโอเคนะคะ15ครั้งนะคะไปเลยค่ะ
step
ค่ะ
3 2 1 1
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
โอเคหมุน หมุนค่ะ
เลยจ้ะ
ก็จะเป็นท่ายกขา
ท่านี้ช่วยลดอะไรคะ
จะช่วยลดหน้าท้องก็จะเกร็งหน้าท้องลงไปด้วยเนาะ
จะลดเดี๋ยวคะ LS ขนาดนี้แล้วไป
ป่ะเริ่ม
1 3 4
5
ไปค่ะ
7
ทำช้าๆค่ะ หนูรีบไปไหนคะ
แข่งฝน
2
แบบนี้นะคะ
14 15
เฮ้ย15มันเร็วเนาะ
เฮ้ยเร็วอ่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะทำกันทั้งหมดนะคะ3เซตเนาะเพราะฉะนั้น3เซตเนี่ยเราจะทำกันคนละ3ท่าอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำวนไปเลยทุกคนก็จะได้หลายๆท่าวันนี้3 3 2 9ท่านะทุกคน
โอ้โหจัดไปจัดไปค่ะ
นะจ๊ะ โอเคท่าต่อไปอ่ะฉันลืมฉันท่า
นั่นเห็นไหม stunt girl
โอเคท่าของแอลนะคะก็จะเป็นท่านี้เนาะ อาจจะ hard นิดนึงเขาง่ายง่ายมาแล้วนะคะพอถึงแอลเนี่ยก็จะเป็น feel แบบว่าเพิ่มเขาเรียกว่า challenge แล้วกันเนาะเราจะทำข้างละ5ครั้ง10ครั้งดีกว่าเมื่อกี้5ครั้งมันดูน้อยไปข้างละ
15 เมื่อกี้15วันนี้
10ไง
ข้างละ10โอเค
ข้างละ 15ขีดเลยนะโอเค
<laughs>
โอเคไปเราจะยกเข่าขึ้นมาแต่ว่าทะแยงหน่อยนะคะแบบนี้นะคะไปค่ะ1 แบบนี้
2 3
ยกเข่าให้สูงไว้นะคะ
5 6 7
ข้างละ10ครั้ง
8 9
แล้ว10 เสร็จแล้วเปลี่ยนข้างนะคะ
โอ้โหทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป
เกร็งหน้าท้องไว้นะคะแล้วก็หายใจ ออกตอนที่ยกเข่าโอเคไหมไป
1 2
แบบนี้
3
ยกเข่าให้สูงไว้นะคะ ดีมากทำหน้าที่ดีมากสิริภา โอเคหมดไปแล้วหนึ่งท่านะคะตอนนี้คิดอยู่ท่าต่อไปของคือท่าอะไรนะคะอ่ะ
โอเค
ไปจ้ะ
วนมาอีกครั้งหนึ่งวนมาอีกรอบนึงท่าง่ายขอให้บอกนะคะอ่ะประสานกันไว้ที่หน้าอกแบบนี้นะคะก็บิดแบบนี้เนาะก็ 15 ครั้ง
โอเค นี่มันเป็นท่าเบสิกที่เราทำกันบ่อยแต่ได้ผล
ได้ผลนะคะว่าไม่ได้ผลก็ดูเราเป็นตัวอย่างนะบิดข้างซ้ายก่อนนะคะ
ค่ะ
1 2 3 1 2
ไปค่ะ 3 4 5 6 7 8 แล้ว9แล้ว10 10 ครั้งเอง10เลย
อีกไหม
พอก่อน
อยากได้
พอก่อน
อยากได้รู้สึกกำลังเผาผลาญเลยทีเดียว
คน beginner บอกว่าพอก่อน
รู้สึกว่ากำลังเริ่มเผาผลาญเลยทีเดียวมา
อ่ะโอเค
โหเราจะมีตั้งหลายท่า
ท่าของปอยต่อไปก็จะเป็นแบบยืนกลางขานิดนึงแล้วก็
จ้ะ
ก้มตัวไปข้างหน้า
อ่ะแล้วหัน45 องศาให้คนดูนะคะ
อ่ะ แล้วก็
พับสะโพกไปด้านหลังแบบนี้ก่อน
งอขาเล็กน้อย
ได้
แล้วก็
แล้ว step ไปด้านข้าง
หนึ่งอย่างนี้ โอเคเริ่มขวา
ไปเลย 1
หนึ่ง
2 3แบบนี้ค่ะพับสะโพกไปด้านหลังเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ เกร็งไว้10 15 ครั้ง15 เยี่ยม
เย้
โอเค ต่อไปนะคะ ท่าของแอลนะคะเดี๋ยวเราจะหันทางไหนดี <laughs> ทางนี้ทางนี้นะคะ พับสะโพกเหมือนกันนะคะเวลาเราพับสะโพกเนี่ย เวลาย่อเข่านิดนึงเนี่ยเราจะได้หน้าขาตรงนี้นะแล้วเราก็จะได้หน้าท้องเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเก่งหน้าท้องไปด้วยนะคะทีนี้ท่านี้นะคะขอมือด้วย แล้วขึ้นลงตามขาเนาะ ขอเป็น10 ครั้งละกันพร้อมถอยขวาก่อนนะคะไป1 2 3 4เก่งหน้าท้องไว้ค่ะ
หก
หายใจออกด้วยตอนยกแขน
แปด
แบบนี้
เก้า สิบ
10ใช่ไหม
10 หรือ 15
สิบ
10
พูดความกันดีสิบก็สิบ
ระบบเผาผลาญกำลังเริ่มสตาร์ทอ่ะเปลี่ยนอีกแล้วนะคะ
โอเค10ก็ 10โอเค ไปค่ะ
อ่ะง่ายอีกแล้วค่ะ
พูดถึงอ่ะเราจะทำ3
เนาะ
เซตไง
ออมแรงออมแรงไว้ก่อนคือละโมบละโมบนะรีบอยากจะไปเร็วนะโอเคอย่างนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่เสียงแห้ง โอเค ด้านข้างนะคะ
เก็บด้านข้างมีพุงนะคะเก็บเอวด้านข้างท่านี้เนาะแล้วก็ลดขาเบียดด้วยเก็บสะโพกด้านข้างด้วยใครสะโพกบุ๋มนะคะคุณแม่สะโพกบุ๋มนะไปเลย
ข้างละเท่าไหร่คะ
ข้างละ 10 ครั้งพอจ้า
โอเค ไปจ้า1 2ไม่ต้องรีบนะคะท่านี้4 5เก่งหน้าท้องไว้7 8แล้วค่ะ9 10 ครั้งนะคะ
อ่ะเพื่อนบ้านใคร มายังเพื่อนบ้านยังไม่มาก็
1 2
<laughs> ดูกับพวกเราเล่นกับพวกเราไปก่อนนะจ๊ะทุกคนนี่ทำเป็นได้ง่ายๆ
6
เอาไปเลย9ท่าจุกๆวันนี้
7 8 9แล้วก็10
ทำอะไรอยู่ก็ทำไปเลยนะคะ
ค่ะ
ออกกำลังกาย
ท่าต่อไปเหมาะกับคนแบบว่าเจ็บเข่าไม่อยากกระโดดเราจะทำอย่างนี้
โอเคเอามือไว้ทางนี้นะคะเอาไว้ตรงนี้
เตะอย่างนี้อย่างนี้
เอาไว้ตรงนี้เสร็จแล้วก็เอาส้นขึ้นมาแตะให้โดนมือนะคะ
โอเค
อันนี้จะได้กล้ามเนื้อตรงหน้าขานี้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็เก่งหน้าท้องด้วยนะคะ 45 องศาค่ะ
15 ครั้งนะ ไปเริ่ม
ไปนับไปเลย 3แล้วค่ะ
สาม สี่
4 5 คนไม่มีไม้ไม่นับนะคะ
ห้า หก เจ็ดแปด
เขาไม่รู้หน้าที่
เก้า
10 11 12 13 14 15 ห่วงสวยในสติ
15 ง่ายมากทีนี้ ต่อไปนะคะท่าของแอลนะคะท่านี้จะได้หน้าท้องด้วยได้ก้นด้วยนะคะขอให้ทุกคนถอนสายบัวนะคะเป็นท่าที่แอลชอบมากแต่มันไม่ยากมากแต่ไม่ได้ทั้งก้นหน้าท้องนะคะ ไขว้ไปนิดนึงแล้วก็ย่อลง หัวเข่าไม่เลยไปเท้าไปเลยค่ะ 1
สอง
2
สาม
3 4 5สตาร์ทให้หนึ่งยังโกงอีก
ห้า
10 ครั้งนะคะ
หก
ย่อลงไปนะคะเก่งหน้าท้องด้วย
แปด เก้า
ร้าวรานเลยนะ
ฉันได้ยินเสียงคนข้างหลัง
ทำเป็นเล่นไป
หายใจแรงใส่ฉันแล้วนะคะ
ถ้าฉันไม่ทำแบบนั้นฉันอาจจะหยุดหายใจ
ลมที่กระพือ ลมที่กระพือออกจากจมูกนี่ปะทะผมปิวเลยนะ
ครบสามท่าอยากจะครบแล้ว
ครบแล้วค่ะ
ฉันก็ครบแล้ว
ฮะเป็นอะไรคะ
ยัง
ครบแล้ว
เนี่ย
โอเค
อวสานแล้วเหรอคลิปนี้
อะไรเอาสารอะไรนี่มันเพิ่งหมดไปเซตแรก
อ๋อโอเคใช่ว่าอะไรเนี่ยอวสาน
ทำไมเสียงแห้ง ฮะมันบอกว่าอ๋อคนละสามท่าสามท่าเลยเหรอนานๆเรามาที
เออ
พอนานๆเรา
เหรอ
แหมจะเต็มเลยอะ
มาทีเนี่ยเราก็จัดเต็มสรุปว่าทุกคนอ่ะได้ท่าไปทั้งหมดอ่ะ
เก้าท่า
9ท่านะคะแล้วมันเป็นท่าง่ายๆถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าแบบเริ่มต้นแล้วแบบ9ท่ามันเยอะเกินไปก็แบ่งทีละ3
อ่ะฮะ
3 3 ได้ทั้ง3วัน
ทีละสาม ใช่
เนาะเพราะฉะนั้น ก็อยากให้ทำอีกนะคะพักประมาณ
แชร์เก็บไว้ด้วยนะคะแชร์เก็บไว้ด้วย
ใช่ฝากแชร์ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะเพราะว่าเอาไปทำได้ประโยชน์แน่นอนเนาะ
โอเค
โอเค
วัย40บวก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 แบบนี้นะคะ
ไม่สะดวกไม่สะดวกไม่สะดวกแก
<laughs> ไม่สะดวกแก่แต่สะดวกออกกำลังกายท่าแบบนี้ได้บอกว่าพี่ดาออกกำลังกายแบบเซตแบบเนี้ยง่ายๆแบบเนี้ยมาหลายปีแล้ว
เออใช่ เออใช่ได้หุ่นแบบนี้นะทุกคนกับการที่เราไปยิมได้อีกแบบหนึ่งเนาะมันไม่สม่ำเสมอไงแต่อันเนี้ยมันออกง่ายแล้วมันไม่ท้อมัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ดูทีวีอยู่หรืออะไรดูมันก็สามารถลุกขึ้นมาโอ้ได้ค่ะคุณค่ะ
ออกชุดนอนก็ได้ ทำงานบ้านเสร็จเลี้ยงหมาอะไรเสร็จก็ออกได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะ
เออ มา หมาเอ้ยหมา
มันก็ทลายข้อจำกัดในเรื่องของแบบต้องใส่ชุดออกกำลังกายจะต้องแบบแต่งตัวออกไปจะต้องขับรถออกไปเสียเวลาอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่เอาสัก10-20นาทีต่อวันเนี้ยก็ได้ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ
ใช่ อ่ะ ใช่อ่ะคนเริ่มต้นใหม่ดีกับคนเริ่มต้นใหม่ยังไง
โอเค
ดีแต่คนเริ่มต้นใหม่ที่แบบกระโดดน้อยแล้วก็ท่าง่ายๆทุกคนทำได้ปอยทำได้ทุกคนก็
ไม่ต้องกระโดดน้อย
อ่
ใช่เพราะของป
ทำได้
า
อยอะค่ะก็คือเหมาะกับคนที่ยังทำฟอร์มออกกำลังกายได้ไม่เก่งมากเพราะฉะนั้นอะให้เริ่มจากท่าที่ไม่กระโดดก่อนเพราะว่าพอฟอร์มยังไม่เป๊ะมากเนี่ยถ้าเราไปกระโดดเราจะเจ็บเข่าเนาะเราพูดเยอะเพื่อดึงเวลานะคะโอเคเซตที่2นะคะ
อือหือ ใช่ <laughs> เขาดูออก
ทีเนี้ยเซตที่2เนี่ยเดี๋ยวเราจะ
เพื่อนๆดูออก
run ยาวๆไปเลยนะคะก็จะไม่ได้พูดอธิบายท่ามากก็อยากให้ทุกคนทำถ้าใครเป็นคนเริ่มต้นก็พักสัก1นาทีหรือ2นาทีก็ได้นะคะแต่คนใหม่เนี่ยพักแค่แบบ40วินาทีพอ
โอเค เนาะเซตแรกเราทำให้ดูแล้ว คนเก่าคนเก่าพัก 40
คนเก่า 40วินาที45วินาทีพอนะคะอย่าไปพักเยอะนะคะเราแข็งแรงอยู่แล้ว
จ้ะ โอเค
<laughs> มั้ง
ไป มาเซตที่2ท่าแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ
อาจจะมีท่าใหม่เกิดขึ้นได้นะคะ
ฉันลืมฉันลืม
ไม่ออก
<laughs> ไปนะคะ3 2 1ไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้ว 10
เอาสู้ๆทุกคน
11ขอ15 นะคะเซตนี้ 2 3 14 15โอเค
แถมให้มันน้อยอ่ะเอา 15เลย โอเคเก่งมาก
เซตนี้เพิ่มจำนวนขึ้นมาอีกนิดนึง
ท่าอะไรเดี๋ยวของฉัน
เรื่องของเธอ ถ้าไหนไม่ต้องดูฟอร์มนะคะให้หัน45องศาให้คนดูด้วยนะคะโอเค
ท่านี้จะของปอยจะยกขาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
โอเค
จะได้เรื่องหน้าท้องเก่งหน้าท้องไปด้วยนะเอาไป
ได้เลย ไปค่ะ
เริ่ม 1 2
1 15 ครั้งนะคะท่านี้ให้ยกเข่าให้สูงไว้ตอนยกเข่าให้หายใจออกนะคะ แบบนี้นะคะให้ยกเข่าขึ้นมาหามือนะคะอย่าเอามือไปหาเข่าแบบนี้นะคะมันเป็นการโกงนะคะ
โอเค
โอเค
entertain หน่อยไหมก่อนวางไมค์เนี่ยก่อนเปลี่ยนท่าเนี่ย ผู้มาใหม่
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 ผู้มาเก่าก็ท่าแรกเลยวะ ท่าแรก
เนี่ยตกม้าตายเพราะความเก่าเห็นไหม
เห็นไหมเพื่อนมีสติ โอเคพร้อมข้างละ10นะคะอันนี้ก็ยังข้างละ10เหมือนเดิมเพราะว่าท่านี้ค่อนข้างอยากให้ทำเร็วหน่อยแล้วก็ยกเข่าให้สูงจะได้ มีเผาผลาญที่ดีนะคะโอเคไป
ไป
1
2 3 4
ไปเรื่อยๆยกเข่าให้สูงค่ะ
6 7 8
ฝนมานะจ๊ะ
9
เปลี่ยนข้างเลย
1 2 3 4 5
ชุ่มฉ่ำหัวใจ เพราะว่าฝนมาแล้ว
9
เยี่ยมไปเลยค่ะ
มากับสายฝนอ่ะนะคะ
ดูเปียก
เราต้องทำเวลานะคะทุกคน
ไม่หยุดแล้วนะ เราไปเลยนะคะเป็นท่านี้
โอเค
งับ15 ครั้งนะคะไป2 3นับเลยค่ะ 4
4 5 6 7
อ้าว
8 9แล้ว10 11 12 13 14
เห็นไหมคน อยู่กับหลายคนก็มีเพื่อนหัวร้อนนะอยู่คนเดียวก็
ต่อไปหัน45 องศา
45 องศา
รีบทำค่ะเดี๋ยวเปียก
เปียก โอเค
พับค่ะ พับก้นไปข้างหลังเนาะ
เริ่มจาก โอเคแล้ว
โอเค 1
ไป2
2 3 4
เก่งหน้าท้องไว้ค่ะ
5
แบบนี้
6 7 8 9 10
แล้วทำไมอ่ะ พูดสิคะพูด
ไป
นี่ ที่ฉันให้เขานับแบบเพราะเธอจะได้พูดเธอไม่พูดเพราะอะไรหอบอยู่ โอเค ท่าต่อไปนะคะเราจะ ทำท่านี้นะคะไปเลยก่อนที่จะเปียกนะคะ15 ครั้งไปเลยค่ะพร้อม1 2 3 4ทีนี้เอาขาไปด้านหลังเยอะๆหน่อยรอบนี้15 ครั้งเหมือนเดิมนะคะ15 ครั้งอีก5ครั้ง
สู้ฉันหลุดก่อน ฉันดูเร็วดู
ได้ทั้งหัวไหล่นะคะทั้งหน้าท้อง
mark จุด โอเคมา
จะจำได้
เรารีบมากนะคะ
ภารกิจเดี๋ยวไม่ได้ออกกำลังกายได้นะจำท่าได้ โอเค
รีบมากรีบสวยนะไปเลยค่ะข้างละ10 ครั้ง
โอเคไปค่ะ 2
2
3
ยกสูงสูงยกสูง
4
5
สูง
6
10 ครั้งพอ
7 8
9 10
ป่ายข้างซ้ายต่อเลย
2 3 4 5 6 7 8แล้วค่ะ 9
10
10 โอเค
ยาวเลย
ไป
เหนื่อยไม่รู้จักพักรักไม่รู้จักพอ
ท่าอะไรเอ่ยท่า45องศาจำได้แล้ว
โอเค อันนี้อ้าขาให้กว้างประมาณสะโพกนะคะเรายก
ไป ค่ะ
ไปค่ะ
ไปเริ่ม
2 3 4 5
ไปเรื่อยๆค่ะเกร็งหน้าท้อง แล้วยกส้นให้โดนมือนะคะ
11 12
เกร็งหน้าท้องด้วยค่ะ
15 เก่งมากทุกคนเก่ง
โอเค โอเควันนี้นะคะเราน่าจะจบกันที่2เซตนะคะเพราะว่าเซตที่3คุณจะเห็นว่าเราเปียกหรือไม่ก็น้ำฝนก็จะลงมาแล้วนะคะขออภัยในความแบบโบ๊ะบ้านะคะพอดีว่า
มากับสายฝนทุกคนค่ะ
เบื้องบนท่านเขาไม่ได้แจ้งฉันค่ะวันนี้พอดีว่าพระอาทิตย์ไม่เลิกส่งงานค่ะโอเค
มากับสายฝน พระพิรุณนะอ้าวเหรอ
โอเคไปค่ะ
ฉันนึกว่าจะหมดแล้ว
ไปยังค่ะ
1
ถอยไปแบบนี้
3
อยากให้ทุกคนเอาไปทำประมาณ3เซตนะคะ
5
เอามาฝากเนาะเอามาฝากง่าย
แล้วทำช้าๆไม่ต้องรีบ
7
ๆอุ้ย
อู้ลื่นจ้ะ
เห็นไหมเริ่มละพระพิรุณเริ่มละ
หัวอาจจะแตกได้
เริ่มเตือนละ
ขอ15นะคะ
11
ลงไปลึกๆพับตัวไปด้านหน้า45องศาคุณจะได้ก้นด้วยสุดท้าย
หน้าท้องเต็ม
5
แปลก ได้หน้าท้องด้วยทุกคน
เย้ มาค่ะทุกคน
สองเซตก็ได้เอาการอยู่นะ
โอเค
หอมกลิ่นดินค่ะ
โอเคนะคะวันนี้พาพี่รุนทำงานนะคะพอพระอาทิตย์เลิกส่งงานนะคะอะไรนะพยากรณ์อากาศเธอกี่โมง
ฝนเริ่มมา ค่ะ บ่ายโมง
ตอนนี้ยังเช้าอยู่เลย
อันนี้ฝน
นี่เขาแบบว่าซ้อมเหรอ
ไม่อันนี้โปรยปลายแต่พายุจะมาอันนี้ยังไม่ใช่
ซ้อม โอ้ยไป
อ๋อ
พายุอันนี้เป็นออเดิร์ฟ
โอเค ได้
อ๋อ
นะเดี๋ยว main course จะมา
เดี๋ยวเราจะ move ไปเป็นท่าออกกำลังกายโดยใช้อุปกรณ์ด้านบนนะคะเพื่อที่ควรจะได้คลิปวิดีโอไหนๆเรามาเจอกันแล้วเนาะก็วันนี้ฝากท่า cardio นะคะง่ายๆทำได้ที่บ้านนะคะ
9 ท่า
9 ท่านี้ไว้ด้วยนะคะแยกทำได้นะคะก็ฝากเพจ Sexy Fit by Elle ไว้ด้วยนะคะในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ
ค่ะ
โอเค
ปอยค่ะ
ปอยนะคะฝากเพจ Still Healthy หุ่นดีไปกับปอยด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนของดาก็ฝากเพจฟิตกับดานะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแก่ทุกคนด้วยนะคะอ่ะโอเคได้เวลาได้เวลา
ได้ใช่แอลว่าเป็นกำลังใจให้คนเริ่มต้นนะคะใครที่อยากจะให้พวกเรา3คนดูแลนะคะชอบคนไหนก็คือทักคนนั้นได้เลยนะคะเรียกว่าเขาเรียกว่า
โอ้โห
ถูกจริตใครก็เอาคนนั้นไปนะคะเป็นสา
ต้องเลือกแล้วแหละ
จริตหนักมากอายุเยอะ
ยคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะสายคนโสดหรือว่าสายแบบคนที่สามีรักก็